เพลงที่ผ่านไปเมื่อกี้นี้มีชื่อว่าอยากจะบอก มีใครเคยบอกหักไผบออยู่นี่นะ เวลาบอกหักนี่มาเนี่ยแต่เอาอินเตอร์หน่อยหนึง อะไรก็
ถ้าเมืองไทยมีทาท่ายังประเทศลาวก็มีอเล็กซานดราบุญช่วย
ครับ
เป็นดาราซูเปอร์สตาร์ที่ไม่มีวัยรุ่นคนไหนไม่รู้จัก ยอดเทปเขาก็สูงสุดเห็นบอกว่าขายได้เป็นหมื่นเหมือนกัน
ครับสองหมื่นนะครับออกมาซีดี แผ่นแรกออกมาเนี่ยสองหมื่นถือว่าในลาวถือว่าเยอะมากนะครับสองหมื่นนะครับ
ครับ ความดังของอเล็กซานดราบุญช่วยนี่สะท้อนอะไรครับสะท้อนว่าเรากำลังจะไปในทิศทางตะวันตกมากขึ้นหรือว่านี่เป็นการเรียกร้องที่จะ ฉีกแนวออกจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่ รุ่นก่อนหน้านี้คือรุ่นของการดิ้นรนต่อสู้ระบบสังคมนิยมต่อสู้กับต่างประเทศและต้องสร้างชาติสร้างบ้านเมืองแต่ว่ารุ่นใหม่นี่ดูเหมือนว่าจะแยกแนวออกมาหรือว่านี่มันเป็นการซึมซับจากวัฒนธรรมอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขง
ครับ ครับชัดเจนนะครับว่าสังคมนิยมรับใช้ประชาชนกรรมาชีพเนี่ยเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่นี้ไม่ค่อยรู้จักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่นักร้องวัยรุ่นอย่างอเล็กซานดราบุญช่วยเนี่ยจึงได้กลายเป็นขวัญใจได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ในเวียงจันทร์นะครับ
ครับ ครับ
เว้าตอนนี้มันคงบ่มีความหมายเพราะว่าผู้หญิงคนนี้บ่มีจะเว้าอีกแล้วเมื่อยแล้วอยากจะพักสมองพอกันทีลืมซะลืมซะ ถ้าได้รับข้อความนี้ให้โทรกลับมาทันที คันบ่ซั้นขอให้เรื่องทุกอย่างจบเพียงเท่านี้ ลืมซะ
และหนูน้อยมหัศจรรย์อายุสิบแปดคนนี้ไม่ใช่ดังเฉพาะในลาวนะครับข้ามมาในเมืองไทยด้วยครับแล้วก็มีแฟนๆไทย อุ่นหนาฝาคั่งพอสมควรทีเดียวครับเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เธอก็มาปรากฏตัวที่ พัทยามิวสิกเฟสติวัล ก็กระโดดข้ามมาให้แฟนๆไทยมีความตื่นเต้นและก็ดูเหมือนว่าจะสร้างแฟนไม่น้อยทีเดียวใช่ไหมครับ
เมืองไทยนี่ต้องถือว่าเธอก็เป็นนักร้องลาวที่คนไทยรู้จักมากที่สุดก็ว่าได้นะครับออกรายการสัมภาษณ์ออกแสดงความสามารถทั้งร้องเพลงทั้งแสดงเครื่องดนตรีทั้งหลาย ในหลายรายการแล้วนะครับ ล่าสุดก็มาออกรายการคุณพระช่วยนะครับที่ออกอากาศทางโมเดิร์นไนน์ทีวีช่องนี้แหละครับ เนื่องในโอกาสที่ครบรอบฉลอง ครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาว ห้าสิบห้า ปี ก็ต้องบอกว่าอเล็กซานดรานั้นมีความเป็นศิลปินอยู่ในสายเลือดจริงๆนะครับ พ่อของเธอคือคุณบุญทวีชัยบุญช่วยเป็นนักดนตรีและนักประพันธ์เพลงชื่อดังของลาวคนหนึ่งนะครับคุณแม่เป็นชาวบูลแกเรียนะครับชื่อยอกดาน่า แล้วก็เป็นนักดนตรีเหมือนกัน ทั้งสองนี้พบรักกันระหว่างที่คุณบุญทวีชัยถูกส่งไปเรียนหนังสือที่ประเทศบูลแกเรีย
Wrote the script, made everything by herself.
นี่เป็นของเซนดราเหมือนกันใช่ไหม
Yeah.
เป็นเป็น
Uh, maximize. Double click, double click.
นี่ชุดที่สองใช่ไหมเนี่ย
ชุดที่สอง
ชุดสองนะชื่อชุดที่สองชื่ออะไรนะครับชื่อ
อ่าลืมซะ
ลืมซะ
ลืมซะของเพิ่น
ความหมายคือมันมันมันสื่ออะไรลืมซะนี่
ความหมายตัวนี้แม่นอ่าซันราเพิ่นอยากได้อยู่บนว่า อ่าสิ่งที่ บ่ดีที่ผ่านมาแล้ว อยากให้ลืมไปซะบ่ต้องใส่ใจเฮามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีๆ ต่อกันให้อภัยกันแล้วก็มาเริ่มทุกสิ่งทุกอย่างใหม่
แล้วคุณบุญทวีชัยดูการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการของดนตรีในหมู่คนรุ่นใหม่ของ Laos ได้ยังไงในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ดนตรีต่างๆที่มาออกแล้วก็ได้นำเอานะ ความศิวิไลทางด้านศิลปะดนตรีจากต่างประเทศนี่ เข้ามา สู่ชาวหนุ่ม Laos แล้วก็พาให้มาเบิงมาฟังแล้วก็เกิดมีหัวคิดประดิษฐ์สร้างแล้วก็จึงเกิดมีวงนั่นวงนี่ขึ้นมา
ครับ
หลายถือว่าเปลี่ยนแปลงหลายที่สุดสิ่งสิ่งที่ดีๆหันโอ้เฮาเลือกเฟ้นเอา เนาะตัวนี้อยู่ใส่ก็มีเพราะฉะนั้นของต่างประเทศของตะวันตก เขาจะเบิงลีลาการลิ้นการแต่งเพลงเขาเจ้าประดิษฐ์เพลงแนวใดแต่งดนตรีแนวใดเขาจะเอาตัวนั้นเข้ามา สิ่งที่บ่เป็นประโยชน์ มันเขาก็บ่จำเป็นสู่สังคมแม่นบ่ตัวนี้อันนี้คือคิดว่าอยู่ใส่คือกันบ่มีปัญหาจะเข้ามาหลายปานใดก็ได้แต่ว่าเขาเขาจะบ่สามารถไปฟังได้ทุกเพลงเขาจะฟังได้แต่แต่เพลงที่เขาเขาเขามัก เนาะ เรื่องเรื่องเรื่องตัวนี้นี่อิทธิพลตัวนี้คิดว่ามันสำหรับอันนี้คิดว่าบ่มีปัญหาบ่
ตอนนี้อยู่อยู่ที่ Laos นี่ก็มีนักร้องใหม่ๆขึ้นมาหลายแล้วหลายคนก็มี inspiration หลายแล้วอยากจะ โชว์ความสามารถซึ่งว่ามีหลายๆเลยซึ่งว่ายังนำบ่ทันเลย ก็อยู่ที่ Laos นี่ก็ฟังทุกสไตล์อยู่แล้วบ่ว่าเพลง Laos เพลงอังกฤษเพลงไทยญี่ปุ่นเกาหลีฟังฟังทุกเพลงเลยคนเฮาถ้าว่าจะมักเพลงใดเพลงหนึ่งจะเกี่ยวกับทำนอง หรือว่าเนื้อหาหรือว่าจังหวะ แล้วถ้าว่าเข้าใจเข้าใจเนื้อหา แล้วเนื้อหานี่เข้ากับตัวเองจะมักที่สุดเลยเพลงนั้นบ่ว่าเพลงใดก็ตาม
ความที่ว่าทางรัฐบาลทางเจ้าหน้าที่นั้นมีกฎกติกาว่าต้องเปิดเพลง Laos เป็นเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้ศิลปะวัฒนธรรมของ Laos นั้นไม่ขาดหายไปไหน แต่ความที่ว่าวงการนี้จำเป็นจะต้องดึงให้วัยรุ่นมีความสนอกสนใจด้วยเนี่ยก็ทำให้มีวิธีการปรับเพื่อจะให้เข้ากับสถานการณ์ก็คือเพลง Laos นั่นแหละครับแต่ว่าจะเอาดนตรีจังหวะแบบตะวันตกไม่ว่าจะเป็นฮิปฮอปจะเป็นแรปหรือว่าจะเป็นสตริง เนื้อเพลง Law แต่ว่าจังหวะจะโคน เป็นตะวันตกซึ่งทำให้เกิดความตื่นเต้นไปด้วยและขณะเดียวกันสามารถจะทำตามกฎกติกาของทางการด้วยนี่เป็นวิธีการเลี่ยงที่ดูเหมือนว่าทุกฝ่ายจะพอใจใช่ไหมครับ
ครับลองฟังดูตัวอย่างก่อน
ครับ
ครับ
อ่าอ่า Yeah ด้วยความเป็นคนบ้านนอกคอกนา
ความทันสมัย และทั้งๆที่ในเวลาเดียวกันพวกเราก็พยายามรักษาแนวที่เป็นวัฒนธรรมของลาวแท้ๆเอามาบวกใส่กัน สมมติว่าวัฒนธรรมใหม่ๆ ซึ่งเป็นพวกแรปพวกฮิปฮอปหยังก็เอามาผสมผสานบางเล็กน้อย แต่ก็ออกมาในลักษณะที่บ่ให้โลดโผนเกินไปที่ผู้ใหญ่เบิ่งแล้วมันขินตานะนะ มันก็เป็นเป็นของใหม่ บางทีนี่ที่เคยอยู่กันมาเนาะก็ก็ของของเขาเองที่มีแล้วก็อยากลองลองชิมรสชาติใหม่นำนะสำหรับสำหรับวัยรุ่นที่ที่ใฝ่หาสิ่งที่แหวกแนวออกไปนะนะ
ถ้าจะบอกว่าวงดนตรีของลาวเนี่ยได้อิทธิพลจากดนตรีแบบไทยๆแบบสตริงแบบไทยๆเนี่ยก็คงไม่ผิดนะครับเพราะว่าดูข้ามแม่น้ำโขงกันบ่อยๆหรือว่าอิทธิพลในส่วนของการแต่งเพลงลีลาเนี่ยก็น่าจะมีส่วนทำให้สไตล์ดนตรีของลาวนั้นออกมาคล้ายๆกับเพลงไทยเหมือนกันนะครับ
ครับ วันหนึ่งในอนาคตอันใกล้เนี่ยที่เพลงทันสมัยของลาวจะข้ามแม่น้ำโขงมาสร้างความฮือฮาเป็นที่นิยมของวัยรุ่นไทยนะครับ
ครับ
ดูจากกรณีเกาหลีกับญี่ปุ่นสิครับคล้ายกันมากเลยผมนั่งดูแล้วก็เปรียบเทียบว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยคนเกาหลีจะรู้สึกว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นผู้ที่มาครอบงำผู้ที่มาปกครองเขายาวนานมีความรู้สึกต่อต้านญี่ปุ่นลึกๆพอสมควรแต่ดูวันนี้สิครับแดจังกึมเนี่ยของเกาหลีเนี่ยฮิตอยู่ในญี่ปุ่นอย่างคนญี่ปุ่นยังแปลกใจดนตรีซึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยญี่ปุ่นห้ามเด็ดขาดที่จะเอาเพลงเอาแผ่นเสียงเอาหนังของเกาหลีเนี่ยมาฉายในญี่ปุ่นมาแสดงมาให้ฟังกันในญี่ปุ่นทุกวันนี้กลายเป็นว่านักร้องดาราเกาหลีนั้นกำลังเฟื่องอยู่ในญี่ปุ่นพอสมควร
ครับ แต่ปัญหาใหญ่อันหนึ่งของของของวงการดนตรีในในลาวคุณชัยครับก็คือเรื่องของ
ครับ
ซี ดีเถื่อน
อืม
นะครับทุกวันนี้จริงๆแล้ว ซี ดีที่ขายกันตามท้องตลาดที่เป็นเพลงลาวนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งหรือว่าเพลงสตริงเพลงแรปฮิปฮอปเนี่ยก็ถูกอยู่แล้วราคาประมาณสามสิบบาทต่อหนึ่งแผ่น
ครับ อืม
แต่ว่าเจอ ซี ดีเถื่อนที่เป็นเพลงไทยข้ามฝั่งโขงมาเนี่ยก็ถูกตีจนกระจุยไปเลยนะครับก็ขายเป็นแผ่นสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ซีดีเถื่อนที่ว่านี่เป็นเพลงไทย
เป็นเพลงไทยนะครับ
แล้วซีดีเถื่อนเพลงลาวมีไหมครับ
ของเพลงลาวเนี่ยคงไม่ค่อยมีมากนักแต่ว่าเป็นซีดีเถื่อนของเพลงไทยเสียมากกว่า
ครับ
ไปตามตลาดไปร้านที่ขายแผ่นเสียงหรือแผ่นแผ่นซีดีหรือแผ่นเทปเนี่ยนะครับ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะเป็นเพลงเพลงเพลงเถื่อนจากฝั่งไทยทั้งสิ้นนะครับพี่เบิร์ดเสกโลโซนะครับนักร้องดังๆไทยเนี่ยจะมีซีดีที่เป็นซีดีผีเนี่ยวางขายตามแผงต่างๆในลาวทั้งนั้นนะครับ
อืม ครับ ครับ แต่ว่าที่ยืนยันสะท้อนว่าเป็นความใกล้ชิดกันก็คือภาษา
ครับ
ภาษาลาวคนไทยข้ามไปไม่มีปัญหาเลยนะครับ
พูดจาพูดคุยนะครับสั่งอาหารนะครับขอทิศทางในการเดินทางหรือว่าต้องการจะแลกเปลี่ยนความเห็นหรือความรู้สึก หรือว่าพูดคุยธรรมดาเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเลยนะครับมีความคล้ายคลึงกันมาก และยิ่งทุกวันนี้คนลาวเนี่ยได้เรียนรู้ภาษาไทยจากรายการทีวีวิทยุต่างๆเนี่ย
ครับ
คนลาวไม่น้อยนะครับโดยเฉพาะคนลาวรุ่นใหม่เนี่ย พูดภาษาลาวแต่ว่ามีสำเนียงไทยหรือมีคำศัพท์ไทยไปปนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ดูป้ายตามท้องถนนเนี่ยจะเห็นว่าเป็นภาษาง่ายๆที่ความจริงสะท้อนถึงความหมายได้ดีกว่าภาษาไทยเราหลายคำด้วยใช่ไหมครับ
ครับ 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 ครับถ้าท่านผู้ชมพยายามจะอ่านดูนะครับที่ปรากฏเป็นจอนะครับ
ครับ
ไม่ยากครับผมว่าถ้าลองพยายามอ่านสักนิดหนึ่งก็คงจะอ่านออกว่ามีความหมายนี่คืออะไรนะครับ
แล้วก็ง่ายดีด้วยและผมคิดว่าเป็นภาษาที่สะท้อนถึงชีวิตประจำวันที่ไม่ต้องใช้ศัพท์แสงจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสันสกฤตบาลีหรือว่าตะวันตกมา และนี่คือความพยายามของเราครับที่จะให้ท่านผู้ชมรายการชีพจรโลกเนี่ยได้ รู้จักกับต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่อยู่เป็นใกล้บ้านเรือนเคียงกับเราและ ประเด็นที่เกิดความรู้สึกไม่พอใจไทยในหลายๆเรื่องที่เราวิเคราะห์วิจารณ์เล่าให้ฟังในรายการวันนี้นั้นทำให้เราต้องมาคิดทบทวนวิธีการแนวทางนโยบาย และเวลาเรา ได้สัมผัสกับเพื่อนบ้านเรานั้นเราควรจะต้องมีความรู้สึก คล้ายกับกับที่เราต้องการให้เพื่อนบ้านอีกบางประเทศรู้สึกกับเรา
ครับ
และสัปดาห์หน้าครับพลาดไม่ได้ครับสัมภาษณ์ท่านทูตอาร์เจนตินาประจำประเทศไทย ฟิลิปเป้ฟรีแมน บทเรียนจากอาร์เจนตินาที่คนไทยกล่าวขวัญถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพังพินาศของระบบเศรษฐกิจเรื่องคอร์รัปชัน เรื่องของการใช้อำนาจทางเงินทางการเมืองและอย่าลืมนะครับหนังดังเอวิต้าที่แสดงโดยมาดอนน่านั่นคือเอวิต้าเพรองเธอคือผู้กำหนดชะตากรรมของคนทั้งประเทศ จากเด็กชาวนายากจน ที่ดิ้นรนเข้ามาในเมืองเพื่อหางานทำเพื่อจะอยู่รอดวันต่อวันเธอกลายเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเธออยู่เบื้องหลังการเมืองนี้ได้อย่างไร ต้องถามท่านทูต ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นและจะตอบทุกคำถามครับว่า เรารู้อะไรจากบทเรียนอาร์เจนตินาการเมืองเศรษฐกิจ คอร์รัปชันและการปราบปรามความชั่วร้ายจากระบบเศรษฐกิจของเขาครับ วันนี้คุณเทพชัยกับผมลาไปก่อนอย่าลืมสัปดาห์หน้าวันจันทร์สี่ทุ่มทางช่องเก้าอสมทแห่งนี้ครับคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ